โอ๊ยหยุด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 พอก่อนแบบนึง โอ๊ย โอ๊ยพอแล้ว โอ๊ย อะไรเนี่ยไม่เอาพอแล้ว โอ๊ย โอ๊ยพอแล้ว เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ยไม่เอาไม่เอาพอแล้วมันเยอะไม่เอาไม่เอามาได้อย่างงี้ได้ไหมโอ๊ย โอ๊ยกูไม่ โอ๊ยไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวทำตัวไม่ถูกละ ไม่ไม่จีโน่เป็นอะไรอ่ะ โอ๊ย เดี๋ยวนึงนะ พอพอก่อนพอก่อนนะทุกคนแบบ โอ๊ยไม่รู้จะพูดอะไรปากสั่นไปหมดแล้วเนี่ยขอร้อง โอ้ โอ้มันปากสั่นไปหมดเลยเนี่ยขอร้องอย่ามาอย่างแบบนี้ได้ไหม โอ๊ย เออเออไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรเลยอ่ะ ขอบคุณนะ อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่งงไปหมดแล้วเนี่ย ทุกคน ยังขึ้นไม่ถึงค่ะเพิ่งขึ้นห้านาที โอ๊ย เนี่ย ขอบคุณนะพี่โอโมคือใครอ่ะ ขอบคุณนะพี่ พี่โอ จอนอพี่พี่โอโมขอบคุณนะโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงทำตัวไม่ถูกละจะพูดอะไรดีวะเนี่ย